เนี่ยปู
เด็ดที่สุดคือหนึ่งหก
เด็ดที่สุดนะ
ผู้ใดบ่ซื้อ
บ่ได้เงิน
เสียเสียใจ
โอ้
ครับ สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะครับเนาะเอามื้อนี้แอดมินมีข่าวสาร แนวทางเนาะครับเนาะมาฝากกันพี่น้องเด้อ เอาผู้ใดเข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้กันครับผมเนาะเอาไปพบไปพ้อภาพที่ท่านเห็นต่อจากนี้ก็คือ บ่แม่นแนวทางนะครับเนาะเพราะว่าอาจารย์เพิ่น มั่นใจ มาแท้ๆครับผมเนาะสำหรับเลขสูตร เลขคำนวณนะครับเนาะ งวดนี้ว่าวัน เด็ดสุดๆเพิ่นว่าเนาะครับเนาะเพิ่นฟันมาตัวเดียวเลยพี่น้อง บนเป็นบนล่างเป็นล่าง มีตัวท็อปตัวเด็ดนะครับเนาะ มั่นใจ เกินร้อยครับผมเนาะเอาไปรับชมรับฟังบรรยากาศนำกันนะครับเด้อ ผู้ใดมักไผชอบตัวใดพิจารณาด่วน เพราะว่า หลังจากนี้ ก็คือสิหายากแล้วพี่น้องเด้อ ยินข่าวว่าเต็มหมดแล้วพี่น้อง เนาะอยู่แถว อำเภอนี่ก็คือบ่มีขายแล้ว นะครับเนาะเป็นตัวใดนั่นก็ ไปเบิ่งบรรยากาศนำกัน นะครับเนาะเอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเนาะกดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังแรงใจนะครับเด้อ เอฟ ซี ไปเบิ่ง บรรยากาศนำกันครับ
ไปถ่ายรูปมาโอเคโอเค
ตั้งหัวมันจอดพัก เจ้าก็ว่าได้อยู่แล้วกันไม่ได้ซุ่มนี่มันมึนคือกัน
ถามว่า ปากกาพี่บ่ปู่ชัยวาลย์ โอ้สองเด้งมหาเฮงมือนี่
เดือสองเด้งโศกสองสั่น
ปาดโอ้โศกสองชั้น โศกสองชั้นถึง
ผู้ใดซื้อแล้วว่าถืออยู่ในสิขึ้นเงินให้
ฮะ โอ้โหบานจังก็เก่าเลยบานนี่
เออท่าท่าเลย
เออ
อะไรนะปัว
เอาบินมาสิขึ้นเงินให้
โอ
คือแค่งวดนี่ปู่ชัยวาลย์นะคะนี่
้ การันตีได้พี่น้องเอ้ย
การันตี
หูพึ่งได้แอดมินนะ หูพึ่งทันทีได้บานนี่
มหาเฮงตัวนี้สิต้องเด็กพิเศษอีกแล้วนี่
อ่า อ่า โอ
เด็กพิเศษนี่ต้องเป็นเด็กก๋วยจับ
้
บ่ต้อง
สี่
บ่ต้องกลับบ่ต้องคูณ
อ่าบ่ต้องกลับ
เลขบนนี่บ่ต้องกลับแล้วก็บ่ต้องไปคูณล่าง
ครับผม
อันกลับขาดทุน
อืม
แล้วบนคือบน
บนคือบน
ลางคือลาง
ล่างคือล่างล่างก็กลับให้แล้ว
ครับผม
บนบ่กลับ
เออ
อ่าหนึ่งหก
หนึ่งหก
นะคะสี่เก้า
ครับผม
รถก็มีแต่ใจ
แปดสี่เก้า เอ้า
สามตัว
โอ้ล่องสี่แปดปู
นี่นกปูมิตรสี
เพราะกับตัวเดียวกันเพียงแต่ว่าเห็นบ่
อ๋ออ๋อมันอยู่ในเลขสามตัว
อ่าอยู่ในนี้แล้วสี่แปดนี่
โอ้ค่ะค่ะ
ว่า
แต่แต่เด็ดที่สุดคือหนึ่งหก
หนึ่งหก
ตัวเก้าอยู่ป่ะปู
อืม
เอาตัวเก่า
โอ้ยเมื่อกี้มาหาแห่งคุบคักคุบเนี่ยปู
เด็ด เด็ดที่สุดคือหนึ่งหก
เด็ดที่สุดนะ
ผู้ใดบ่ซื้อ
บ่ได้เงิน
เสียเสียใจ
โอ้
หนึ่งหกว่าหันออกหกหนึ่งพี่น้อง
ปาดโท อืม
อืม เป็นจังใดบาดนี้คักบ่
อ่า
อืม
ปิดเมืองไหมเนี่ยตัวนี้เนี่ยมาเอง
อ่า ปิดเมืองสื่อเลย
มาเองตัวนี้เนี่ยเอ้ามันตัวเดียวกัน
โอ้ ตัวเดียวกัน
ล่างให้ซื้อสี่เก้า
ครับผม
โอ้แต่ว่าตัวนี้
เอาเฮ้ยหมอไปแม่นี่หมอ
อืมสี่เก้า
เอาไปเก็บ
แต่ว่าบนนี่ก็คือหนึ่งหกปูเน้นเป็นพิเศษ
เที่ยงมองเพิ่นนั่งเที่ยงมองเพิ่นนั่ง
ล่างสี่เก้าบนหนึ่งหก
ครับผม
อ๋อมีเลขไม่กี่ตัวเองนะคะพิจารณาดู
อ่า หน่อยสุดเลยครับเด้อ
หน่อยชุดเลย
อ่ามาแบบ จวดจวดได้พี่น้องเด้อ
อ่า
การันตีเลย
การันตี
ไผซื้อลอตเตอรี่มาคันว่าบ่ถือเอามาขึ้น
บ่
อ่า เอามาขึ้นกันนะปู
<laughs> เออเอามาขึ้นเงินทันทีเลยว่าว่าสัตว์เนี่ยเออเออโอ้
แต่แต่ว่าไม่เป็นอะไรยังว่าครับ
บ่ทันมีมันบ่ทันได้มันบ่ ซื้อบ่ได้หรอกรายเดือนนี้
อื
เพราะว่า
อืม
ม
บ่มีขาย
<laughs> ว่าเขาว่าได้ขายกันมาปัว
วันนี้มันที่สิบสิบเก้า
มันจบเด้อ
เออ โอ้ เอาเป็นแนวทางเลยครับเด้อ
อ่า
ปูเนี่ยนี่คือบนเป็นบนล่างเป็นล่างเนาะครับเนาะเด็กเด็กหน่อยชุด
บนบนปูเน้นให้ตัวนี้ให้แอดใต้มาแล้วนี่
อืมอืม
ปูเน้นหนึ่งหกแต่พี่น้อง เอฟ ซี
อืม
ส่วนล่าง สี่เก้านะคะไปหา
ครับผม สี่เก้า
ยิบแลนก้อนมูเลยว่างแพงแล้ว
วงกลมไว้แล้วสำหรับอ่าปูเชวันนะครับเด้อ
เป้า แมน
หนึ่งหกตัวเก้า
อืม
ว่าหันออกหกหนึ่ง
อืม
เนาะครับเนาะ
วันนี้ออกหนึ่งหก
อ่าบาทนี้จะออกหนึ่งหกตัวเก่า
อืม
ที่ลงใครอยากรวย
งวดที่แล้วมาให้มักคักหลายเจี๊ยบกับฟันมามันออกหนึ่งหกลาง
ครับ
ฝันดีฝันดีแล้วงวดนี่
โอ้ฟันดิ โอสาธุปู
เออ
เห็นบ่มันออกหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งอยู่หั่น
อ๋อ
อืม
มีโอกาสมากคือเก่าเนาะ
เออ
อ๋อแต่ตัวเก่าเนาะปู โอ้
อืม
ฟันดีแล้วเจ้าปูว่า
ฝันดีแล้ว
เจ็ดหนึ่ง
สาธุครับปู
อ๋อเป็นเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดแม่มึงเลยเห็นมา
อืม
<laughs> บนอย่างเดียวไม่ต้องกลับนะครับเนาะไม่ต้องกลับปูกลับให้เรียบร้อย
อืม
เอาตามนี้ได้ครับเด้อผู้ใดอาจตามปูเสวานอยู่นะครับเนาะอย่าพลาด
แมน
อย่าพลาดครับผมเนาะว่าปู
อืม หน่อยหน่อยชุด
อ่าปูเน้นให้พิเศษไปแห้งแล้ว
บ่ได้ให้เอาไปเป็นแนวทางเด้นี่
พิเศษ อ่า
ฮะ
ให้เอาไปซื้อเด้นี่
ไอ้ซื้อเลย
โอ้ <laughs> โอ้บ่เป็นแนวทางเนาะ
สาธุปู
อืมว่าแม่นเอาไปเป็นแนวทางนี่
คือ
รวยอย่างเดียว
คือตัวดิบอ่าลงทุนปั๊บเศรษฐีทันที
รวยรวย
ไม่โลดแล้ว
อืม
ว้า
บ่คือผู้ให้ลมใต้ได้เจ
อ่า
ลมใต้ไปหน้า
<laughs>
แล้วจะไปหาให้ปูอยู่
ทาง
เออ
แล้วเข้าในเมืองก็เขาวางกว่าตอนนี้เขาบ่มีขาย
เออ บ่มีขาย
ปูขายลำไส้มาบ่มีขายดอกจุ๊บมาอย่างมาสั่นนะ
เออ เออ
เขาว่าเลยเอาออกมาขาย
เขาเลยออกมาขาย
เขาว่าเนี่ยออกมาขายมันจะไม่ขาย
เออ เออ พิจารณาเบิ่งนะพี่น้องเด้อเอาหยิบไว้
อืม
ปูต้นโพเลยแต่ได้ปูต้นโพใหญ่
หยิบหยิบไว้ครับผมเนาะ
ค่ะ
ตามนั้นได้อครับเด้อพี่น้องอืม
อ่าพอดีได้มาได้แนวทางครูใช่บ้านพอดีเนาะมาให้เนาะ
ครับผม
บ่ได้ไปเป็นแนวทา
อืม
เ
ง
เอาอ๋อ
ออ
ให้ให้ไปหาหยิบโอ้เริ่มเริ่มเริ่ม
เออ
เพราะว่าเป็นแนวซื้อเลย
ไม่ใช่ไม่
เออ
เออ
บ่ได้ไปต้องไปท่งไปเชิงหยังอีก
เออพร้อมเป็นเศรษฐีเอา
เออ เออย้ำนะครับว่าเป็นไม่ไม่ใช่แนวทางเนี่ย
อืม
ตัวนี้คือต้องลงทุนเลย
รวยอย่างเดียว ลงทุนได้เลยมหาเฮงเอา
นะครับเนาะ อ่า
อืมกันคักแล้วหั่นน่ะ
ปิดเมืองสื่อ
ค่ะ
อ่าปิดเมืองสื่อเลยนะพี่น้องเด้อพ่ออยู่ไสอยาอย่าให้ผ่าน
เป็นว่า
อืม
เออซื้อเลย
อ่าอ่าซื้อเลย
แต่เบิ่งเอฟ
โอ้โห
ซี โทรมาหามหาเฮงไปหยัง
เออ
โอ้
ไปติดตามปู่ชัยวาลย์ให้แน่
เออ
สาธุปัว <laughs> มีน้อยชุดนะนี่
เออ อืม
น้อยชุดก็เก้าอีกกระชับลงมาอีก
บนเป็นบนล่างเป็นล่าง
อ่า มันก็เลขตัวเดียวกันนะ
งวดนี้โลกจะได้จารึกพี่น้องเอ้ย
อืม จะได้นำหา
อืมอืมจะได้นำหา
อีก ไม่ต้อง
อยู่ไสน้อจะว่าเลย
ไม่ต้องกลับตัวด้วยปูว่า
อืม
น้ำหาก็น้ำหายากอย่างนี้นั่นนั่น
เออ
อันไปย่ำหนาวนี่อยากหนาว
นอนบ่ลุกแล้ว
<laughs>
<laughs> มีตะไคร้
ห่มผ้าม่านเนี่ย
ผมว่า
มี
ห่ม
มัน
ตะไคร้เลยอยู่นั่น
ผ้าม่านเนี่ย
เออ
อืม
อยู่ในผ้าห่มบ่เลย
อืม
อืม
เอา
ถ้ามันหอนอยู่นี่มาก
แคปภาพแคปภาพแคปภาพ
ถ้ามันผ่อนอยู่อย่างนี้ก็เอาน้ำเห็นตัวท่านอยู่
เอา
ปาดโธ่
พิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
แต่ว่าย่ำหนาวนี่จะเห็นตัวเห็นตัวแล้ว
เน้นย้ำคือบ่
อืม
บ่แม่นแนวทาง
ไว้กระดาษปูลง
หมู่เพิ่นเขาเขากำเขาอันนั้นบริวาร
นะครับเนาะ ครับผมอันนี้ก็เป็นอ่าอ่าที่พ่อแม่พี่น้องเห็นนะครับเด้อเป็นแนวทางจากปู่ชัยวาลย์เนาะครับเนาะเพิ่นว่าอ่าบ่แม่นแนวทางครับ ที่เขียนให้ไปเลยคือเอาไปลงทุนทันทีเลยเนาะครับเนาะเอาไปลงทุนทันทีบ่แม่นแนวทางเนาะครับเนาะปู่เพิ่นเน้นย้ำมาจังซี่พิจารณาเบิ่งเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อเอาผู้ใดเข้ามารับชมรับฟังก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้กันเนาะครับเนาะกับทางช่องมหาเฮงม่วนซื่นนะครับ เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่นะครับเนาะบ่ทันได้กดติดตามก็กดนะครับเนาะเป็นกำลังแรงใจให้กันนะครับเนาะตามนั้นเด้อพี่น้องเด้อเน้นย้ำคือบนเป็นบนล่างเป็นล่างสำหรับการลงทุนนะครับเนาะพี่น้องพิจารณาเอามักชอบใดคือกันฟันใดคือกันนะครับเด้อจังเน้นเอานะครับเนาะเพราะว่าเลขปู่ชัยวาลย์ก็คือบนเป็นบนล่างเป็นล่างเพิ่นให้มาจังซั่นนะครับเนาะเน้นย้ำบ่แม่นแนวทางตัวเลขที่ท่านเห็นคือให้ลงทุนทันทีนะครับเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่เขามารับชมรับฟังนะครับเด้อให้ร่ำรวยไปนำกันให้มีโชคมีลาภไปนำกันนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ครับผมสวัสดีครับ